สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวเทปวาชิกันนะคะ เป็นรูปแบบสแตมป์นะคะ วันนี้เรามีมารีวิวอยู่ ห้า แบบนะคะ มาเริ่มที่แบบที่หนึ่งกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นแนวป่าสนนะคะ มีผีเสื้อ มีเห็ดป่านะคะ มีอยู่ประมาณ เก้า ช่องนะคะ ไม่ซ้ำกัน สวยงามมากค่ะ ดึงเป็นดวงดวงมาแปะติดได้เลยค่ะ มาดูแบบที่สองกันนะคะ เป็นแนวดอกไม้ค่ะ ใครชอบดอกไม้บลอสซัมนะคะ มาดูทางด้านนี้เลย มีเก้าแบบเช่นกันค่ะ สวยงามจริงๆ บลูมเลยนะคะค่ะ เรามาต่อกันแบบที่สามนะคะ แบบนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นภาพวาดสีน้ำนะคะ แนวน่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีนะคะ ดูเหมือนทิวทัศน์เหมือนวิวสายลมอ่อนๆนะคะ มีเก้าแบบเหมือนเดิมนะคะ ฉีกออกมาเป็นดวงๆแปะติดคล้ายสแตมป์เลยค่ะแบบที่สี่กันค่ะ แบบนี้จะเป็นเหมือนภาพความฝันนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ มีดาวนะคะ นอนหลับ มีฝัน มีม่านมองไปข้างนอกนะคะ เป็นภาพเหมือนภาพวาด น่ารักเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราทำแบบแนวนอนนะคะ เราไม่ได้รีวิวแนวตั้ง เพราะว่ามันต่อเนื่องอะนะคะ จะได้เห็นความต่อเนื่องกัน แล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นรูปเทศกาลหรืองานฉลองต่างๆนะคะ อย่างเช่นพลุนะคะ มีคริสต์มาสนะคะ มีการเขียนไดอารี่นะคะ มีวาเลนไทน์ มีรับปริญญานะคะ จะรวมอยู่ในเทปอันนี้เลย เลือกซื้อกันตามสบายเลยค่ะ